เป็นเคล็ดกล่องดนตรี
<laughs> อันนี้เคสนี้ค่อนข้างแปลก
ฮะก็เป็นกล่องดนตรีที่
ไขลานใช่ไหม
เวลาฮะไขลานฮะต้องใช้แบบแมนนวลฮะ
อืมฮึ
อย่าใช้ไฟฟ้า
อืมฮึ
เงื่อนไข นะ
เพราะ
พลังนี่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นในลักษณะของ การใช้ มือหมุน
เป็นพลังจากธรรมชาติก็คือตัวเราใช่ไหม
เพราะว่าการใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะทำลายพลัง
อืมอ่าอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีพิธีกรรมอะไรมาก
ตัวนี้เสียงเพลงฮะเสียงเสียงนี่คือคือสิ่งที่จะกระตุ้นทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยแต่ว่าตำแหน่งเท่านั้นเองที่ต้องวางให้ถูกต้องแล้วก็ความถี่
อืม อืม
ยิ่งเราสามารถนะครับ ทำให้ให้ได้บ่อยๆในวันหนึ่งเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเช้าสักครั้ง เย็นสักครั้งหนึ่งนะออกไปข้างนอกไปธุระเราก็ดึงซะก่อนหรือเปิด
เปิดทิ้งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
หมุนซะ ครับแล้วก็ตอนกลับมาเราก็เปิดอีกสักครั้งหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอันนี้จะช่วยทำให้เรามีแต่ผลดีเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งผลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันมีได้ทั้งการเงินคล่องตัวร่ำรวยตลอดปี
อืม
ครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยถ้าเราค้าขายเราก็จะมีลูกค้าเข้ามามาก
อืม
อ่าหรือไม่ก็คือเราก็จะมีงานทำโดยที่ไม่เกิดปัญหาตกงาน
อืมอืม
ครับ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ฮะอันนี้เป็นเคล็ดที่เกิดขึ้นจาก การตั้งกล่องดนตรี